สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมโกโจ Satoru อีกเช่นเคยนะครับทุกคน วันนี้ผมจะมารีวิวโปรโมชั่นของเซิร์ฟที่มีชื่อว่าร้านข้าวมันไก่หรือว่า 40C นั่นเองนะครับทุกคนมาเริ่มที่โปรโมชั่นกันเลยดีกว่าเนาะจะเป็นกล่องสุ่ม 50 อีกเช่นเคยนะครับผมแล้วก็เซต 10K จะเป็นเซต300 แล้วก็ 30K เนี่ยก็จะเป็น เซต500นะครับทุกคนเติมเงิน 1,000 บาทจะได้รับ GC จำนวน 100,000 GC กล่องสุ่มจำนวน 180 กล่อง แล้วก็ 10K จำนวน 4 เซต แล้วก็ 30K จำนวน 2 เซตนะครับทุกคน แล้วก็ตัวละคร 300 จะวิ่ง 33 ถึก 10 นะครับทุกคน ตัวละครพันก็จะ วิ่ง 37 ถึก 14 การเลือดตกนะครับทุกคน แล้วก็เติมเงิน 1,500 บาทจะได้รับเป็นเซต 40K นะครับผม ก็คือเซต1,500นะครับทุกคน หัวตัวปืนมีดเป่านะ จะเป็น QB นะครับทุกคน แล้วก็ โปรโมชั่นเติมเงิน ครบ 3,000 บาทนะครับ ทุกคนจะได้รับเป็นเซต 50K นั่นเองนะครับผม เซต Devil นะครับทุกคนถึกเท่า limited นะ ก็จะมีหัวตัวปืนมีดนะครับผม แล้วก็โปรโมชั่นตัวละคร 2,000 นะครับทุกคนเพียงเติมเงิน 2,000 บาทจะได้รับเลยนะครับผมความสามารถของตัวละคร 2,000 ก็คือ วิ่ง 36 ถึง 18 แล้วก็กันเลือดตกนะครับทุกคนแล้วก็ buff วิ่งไว 5 นะ แล้วก็พิเศษสำหรับยอด 3,000 บาทนะครับ ทุกคนจะได้รับเป็นบัตรสั่งทำตัวละครแล้วก็ยศขวานถาวรนะครับ ทุกคน นี่เติมเงินคูณ 2 ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับ ทุกคนแล้วผมก็จะไปสุ่มเว็บแล้วก็ไปรีวิวของแล้วก็ไปเปิดกล่อง ให้ทุกคนดูด้วยนะครับ ทุกคนขออนุญาตตัดไปตอนเปิดกล่องเลยดีกว่านะ ไป let's go คนก็เดี๋ยวมารีวิวเซตกันดีกว่านะครับผมเซตแรกก็จะเป็น 2K นะครับทุกคน เป็นลูฟี่นะครับผมเป็นปืน MK นะสำหรับเซต 2K นะครับทุกคน หน้าตาจะประมาณนี้นะครับผม หัวตัวเนี่ยจะถึง 98.50 นะครับผมปืน damage 950 นะครับทุกคน หน้าตาปืนก็จะประมาณนี้นะ การยิงจะประมาณนี้นะครับทุกคน นิ่งๆนะ MK โอเค แล้วก็ต่อไปจะเป็น 10K นะครับทุกคน นี่ 10K หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผม 10K เนี่ยก็จะถึง 99.10 นะครับผมส่วนปืน damage 1,600 นะ นี่หน้าตาปืน แล้วก็มีด 1,800 นะครับทุกคนถ้าถืออย่างเท่เดี๋ยวดูท่าวิ่งนี่ การยิงจะประมาณนี้นะครับทุกคน เป็นเสียง MK อีกเช่นเคยนะ ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับผมสำหรับปืน 10K นะ แต่ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับทุกคนเห็นปะ มันจะขึ้นเป็นประกายไฟนิดนึงนะ แล้วก็มีควันนะครับผม แล้วก็ต่อไปจะเป็น 30K นะครับผม 30K Evangelion นะครับทุกคน โคตรเท่อะผมบอกเลย นี่ 30K Evangelion หัวตัวก็จะถึง 99.25 นะครับทุกคน ส่วนปืน damage 2,000 นะ หน้าตาปืนก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็มีดจะ damage 2,700 นะครับทุกคน การยิงปืนก็จะประมาณนี้นะ เป็นเสียง VS นะครับผม เพราะมันเป็น VS นะ มีดก็จะ damage 2,700 นะครับทุกคน เท่ากับเซตเลย นี่การฟันจะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ต่อไปจะเป็น 40K นะครับผม จะเป็น QB นะครับทุกคน นี่ หน้าตาจะประมาณนี้นะครับทุกคน 40K ก็จะถึง 99.40 อีกเช่นเคยนะครับทุกคน ปืน damage 2,400 นะ แล้วก็มี damage 3,100 นะครับทุกคน การยิงก็จะประมาณนี้นะ โอ้โห โคตรลั่นอะ ลั่นๆเลยครับทุกคน นี่ มีดก็ damage 3,100 นะครับทุกคน ฟันประมาณนี้นะ การฟันความรัวความอะไร แล้วก็ต่อไปจะเป็นพระเอกของเรานะครับผม คือ 50K นะครับทุกคน 50K จะเป็นพกนะครับทุกคน มาอยู่ตรงนี้นะ นี่ รับพระเอกของเรานะ นี่จะเป็น 50K นะครับทุกคน จะเป็นพกแชงคูดนะครับผม แล้วก็มีดมังกรนะครับทุกคน มันเท่นะ หัวตัวเนี่ยก็จะถึง 99.50 นะครับทุกคน ปืน damage 1,750 นะครับผม แล้วก็มีด damage 3,600 นะครับทุกคน พกหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผม การยิงจะประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับ 50K นะ พก 50K โอ้โห โคตรรัว โคตรจะรัวทุกคน มีดก็ความรัวประมาณนี้นะ แต่มีดมันแรงนะ damage ตั้ง 3,600 นะ นี่ แล้วก็ต่อไปผมก็จะไปรีวิว ของในเว็บนะครับทุกคน เริ่มจาก 40K ก่อนนะ อันนี้จะเป็นมีดนะครับผม เป็นมีด Minecraft นะครับทุกคน หน้าตามีดก็จะประมาณนี้นะ เป็นมีดสุ่มเว็บนะครับผม นี่ มีด Minecraft จะ damage 3,500 นะครับทุกคน แรงนะ เกือบเท่า 40K อะต่างกัน100เดียวเอง ดูดิ เห็นปะ โคตรแรงอ่ะ รัวด้วย แล้วก็ต่อไปจะเป็นพกโม่ 40K นะครับทุกคน เป็นลูกโม่มาเป็นลูกโม่นะ หน้าตาลูกโม่ก็จะประมาณนี้นะครับผม กระทัดรัดดีผมว่านะเนี่ย การ แป๊บนึงนะครับทุกคน damage 1,350 นะครับทุกคนการลั่นจะประมาณนี้นะ ผมมันโคตรรัวดูดิ ปะ โคตรรัวโคตรลั่น แล้วก็จะมีเป็น VSS นะครับผมเป็น VS ส้มนะ เป็น VS ของ 40 เป็น VS 40K นะครับทุกคน หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผม สวยนะ VS เนี่ยก็จะ damage 2,750 นะครับทุกคน การยิงจะประมาณนี้นะครับผม รัวนะ เอาไปหลอยบนตึกชิวๆอ่ะทุกคน ผมบอกเลย นี่ แล้วก็ต่อไปมารีวิวของ 50K กันดีกว่าครับทุกคน เป็นของเว็บนะครับผม ก็จะมีเป็นพกนะครับผม มันจะเป็นพก สุ่มเว็บนะครับ เป็น 50K นะครับทุกคน ผมชอบนะพกเนี่ยแบบมันเล็กดีอ่ะ มันไม่บังกล้องไม่บังอะไรเลยนะ พกนี่ก็จะ damage 1,650 นะครับทุกคน การยิงจะประมาณนี้นะ โอ้โห เสียงดีนะ แล้วอย่างเงียบอะทุกคน โคตรรัว รูดแบบฟินฟิน แล้วก็ต่อไปจะเป็นมีด 50K นะครับทุกคน สุ่มเว็บอีกเช่นเคยนะครับผม หน้าตาจะประมาณนี้นะครับผม เป็นแบบสีลุงๆนะ มีดสุ่มเว็บนี่ก็จะ damage 3,700 นะครับทุกคน อุ้ยมีเอฟเฟกต์ด้วย สีฟ้าทุกคน นี่ เป็นไง แล้วก็จะมีเป็น VSS นะครับทุกคน เป็น VSS Blue นะครับผม สุ่มเว็บ 50K นะ นี่หน้าตาจะประมาณนี้นะครับผม 50K VSS Blue Web damage ปืนเนี่ยจะอยู่ที่ 3,000 นะครับทุกคน หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผม การยิงก็ประมาณนี้นะครับทุกคน โอ้โหโคตรรัว ดูดิ รัวจริงทุกคน แล้วก็ที่ผมชอบที่สุดเลยนะครับทุกคน ก็แป๊บนึงนะ ก็เดี๋ยวมารีวิววันนี้ก่อนเนาะ เป็นพกคราฟตัวยูนะครับทุกคน ใช้ 30K 10K เซตเก่าคราฟได้หมดเลยนะครับทุกคน แต่โอกาสสำเร็จมันน้อยนะ จะเป็น พกคราฟ 50K นะครับทุกคน โอ้โห ดูดิ เป็นฟีนิกซ์ปะ damage พกคราฟก็จะอยู่ที่ 1,600 นะครับทุกคน การยิงจะประมาณนี้นะ โคตรจะโกง นี่พกคราฟนั่นเนี่ย แล้วก็เซอร์ไพรส์สุดนะครับทุกคนเป็นปืนแมวนะครับผม นี่ ข้างหลังเป็นซูชิ โคตรน่ารักอะทุกคน ปืนแมวนี่ก็จะ damage 1,650 นะครับทุกคน แต่ทุกคนดูดีดีดีนะว่ามันแบบกระดุกกระดิกด้วยนะทุกคน เห็นปะเวลายิงอย่างเงี้ย สั่นหมดเลยทุกคน แล้วโคตรรัว ดูดิ แล้วเวลายิงเนี่ยทุกคน นี่ เวลาอยู่นิ่งๆก็ดุกดิกด้วยทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับการรีวิวเซตนะครับผมแล้วก็ผมขออนุญาตตัดไปตอนเปิดกล่องเลยนะครับทุกคน let's go มาสุ่มเว็บกันดีกว่านะครับผมของในเว็บก็จะมีเป็น 30K 10K 50K นะครับทุกคน แต่สิ่งที่ผมอยากได้อ่ะคือปืนแมวไว้ทุกคน ไปครับผมลองทีละครั้งสักนิดนึงก่อน ลองเชิงไปก่อน ปึ๊บ โห 10K ไปต่อครับทุกคน ชิลๆเรื่อยๆ 10K เกือบได้ 40K แล้วนะเมื่อกี้ เขาเรียกว่าลองเชิงทีละครั้งครับทุกคน โหเกือบได้มี 50K ทุกคน ปะ โอ้ย สองดีที่ไม่ได้ 2K ครับทุกคน อุ้ย มี 50K ก็เกือบได้นะครับทุกคน โอ้ยเฉียดอีกแล้วอ่ะ ได้มันเฉียดตลอดเลยวะทุกคน เกือบได้ 40K โอ้โหมี 50K แล้วผมขอไปทีละ10ครั้งเลยนะครับทุกคนเพราะมันช้านะ10ครั้งแรก1 2 3ได้อยู่ครับทุกคน ได้เป็นมีดนะ แล้วก็หัว 30K โอ้โหดูทุกคนดูปืนแมวดิ ไปครับผม1 2 3อุ้ย โอ้โหได้อยู่ได้ 30K อยู่ ไม่มาเกือบอีกแล้วอ่ะทุกคน มันเกือบได้อีกแล้วนะมาครับทุกคนไปต่อ โอ้โหรอบนี้เกลือว่ะทุกคน ไปครับ ปืนแมว ออกแล้วทุกคน ออกง่ายอยู่นะเนี่ย อย่างนี้โกโจชอบไปต่อครับทุกคน มันไม่ออกสองกระบอกว่าเมื่อกี้เนี่ย อุ้ย 50K อุ้ยรอบนี้โกโจชอบ สุ่มเวทนี่มันทางของไอโกโจจริงๆครับทุกคน ไปต่อ อุ้ยมี 50K อุ้ยอย่างนี้ชอบเลยฮะ สุ่มเวทนี่มันทางของไอโกโจจริงๆครับผม ได้อยู่ 30K หรือว่าโปรนี้มันจะเป็นโปรของผมครับทุกคน คนคิดแบบผมไหมโปรนี้อาจจะเป็นโปรของผมก็ได้ใครจะรู้ โหเกือบได้พก 50K ทุกคน นิดเดียวเองไปต่อครับ นิดเดียวเองทุกคน โอ้โหพก 50K เกือบอีกแล้วว่า ของใหญ่เราก็ขาดแค่นี้ปะ Minecraft แล้วก็ปืน 50K นะแล้วก็ VS อันนี้ มีดได้แล้วแล้วก็พกอันนี้นะครับผม เห็นเขาว่าพกแมวโกงนะ ไปต่อครับทุกคน โอ้มีแมวครับผ่านโอ้ยไปครับผม รอบนี้ไปต่อ ยาวๆไปครับทุกคน โอ้มี 50K ผ่านอีกแล้ว มันก็ต้องใช้ดวงพออยู่พอสมควรนะทุกคน ขนาดนี้ออน32คนเลยนะทุกคนเวลาเนี้ย โอ้ย ได้ VS อะ VS ฟ้า VS ฟ้า VS ฟ้าขอร้องล่ะ อุ้ย ได้อุ้ย2ชิ้นเลย ถือว่าคุยกันได้ครับทุกคนถือว่าคุยกันได้ ไปต่อครับทุกคนอีก40รอบ แมวแมวโอ้โห ผมบอกนะ 2K ไม่ค่อยออกนะครับทุกคนขั้นต่ำคือ 10K นะ สำหรับผมนะที่ผมดูเนี่ยทุกคนโอ้โหเกือบได้อุ้ย2ชิ้นเลย เกิน โอ้โหปืนแมวอุ้ย โอ้โห นี่ครับ2อัน เกือบได้ปืนแมวนั้นเนี่ย รอบสุดท้ายครับทุกคน ได้อยู่ครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการสุ่มเว็บ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันเปิดกล่องแล้วก็รีวิวเซตเลยนะครับทุกคนผมขอตัดไปตอนรีวิวเซตเลยนะครับผม1 2 3 let's go มาครับทุกคนมาเปิดกล่องโปรโมชั่นกันนะครับผมไปทุกคน ลุย let's go 10 กล่องแรก มีปืน 10K ไปต่อยาวๆเรื่อยๆครับ ได้อยู่ วันนี้ผมจะมาล่า 40K กับตัวละคร 2,000 นะครับทุกคนไป1 2 3โอ้โหได้อยู่ เนี่ยผมขอไม่เอา 2K ได้ไหมอ่ะขอเป็นกล่องโล่เนี่ย ต้องการใช้มากเลยทุกคน ผม มาครับทุกคนมาต่อนะเมื่อกี้หมาเห่านะผมก็เลย เปิดปิดคลิปใหม่ครับผมไปต่อครับทุกคนอีก10กล่อง 10K นี่ออกง่ายอยู่นะทุกคน ผมจะมาล่า 40K ขอเก็บ 10K ก่อนนะครับทุกคน 2K นี่มาเบิ่ม
กดตัว กดตัว กดตัวเพื่อน
2K นี่มาเบิ่มสงสัยกลัวผม ไม่มี 2K เล่นมั้งไปครับ โอ้โห ขาดหัวนี่ครบเซตเลยนะทุกคน ไปต่อ ยาวๆครับรอบนี้ นี่ไง กระเป๋าถึง11ออกแล้วทุกคน การ sniper ด้วย ไปต่อ โอ้ 30K ยังไม่โผล่เลยทุกคน ไปต่อครับ10K ออกเยอะมากทุกคน โอ้ย ออกแล้วเป็นไงทุกคน บอกแล้วยังไงหัว 40K อ่ะมันก็ต้องออกเว้ย เพราะโปรเนี่ยมันเป็นโปรของผมไปทุกคน ได้อยู่ 10K นี่ออกเยอะนะครับผม 10K ไม่ต้องพูดถึงนะทุกคนออกเยอะมาก โปรเนี่ยมันโปรของผมไว้ทุกคนยังไงผมก็ต้องได้เว้ย ขนาดสุ่มเว็บเมื่อกี้เนี่ยผมยังได้เยอะเลยทุกคน ไปต่อ โอกาสเราเยอะ30โอ้โห ไปต่อ ออกแล้ว30เริ่มมาแล้วนะทุกคน30เริ่มมาแล้วไปต่อครับ โอ้ย โอที่แล้วก็ไม่ได้ตัวละคร 2,000 ขอหน่อยเถอะ ให้มันเป็นไฮไลท์หน่อยโอ้โหมาแล้ว หัวมาอีกแล้วจ้าไปต่อ นี่ไงปืนมาแล้วครับผมอีวาเกเลียนปืน 30K ครับทุกคน ได้อยู่ไปต่อครับ ตัวมาแล้ว เริ่มมาแล้วทุกคนมันเริ่มมาละ 10K โอ้โห ก่อนนะ 10K นี่เรทออกดีนะทุกคน 2K ไม่ต้องมาเยอะก็ได้ครับผมขอเป็นกล่องโล่แทนได้ไหมครับแอดมิน ไม่ค่อยต้องการ 2K เลย ได้เป็นพวกกล่องมากกว่านะ 2K ออกมา300กว่ากล่องแล้วทุกคนไปต่อ ไม่ต้องกลัวผมไม่มี 2K เล่นหรอก นี่ไงมีดมาแล้ว มีดมันมาแล้ว มี660กล่องครับทุกคนลุยต่อ กระเป๋าก็ได้อยู่11กัน sniper 3ด้วย ไปต่อ สวยไม่สวยดิได้แค่บัตรกันแตก โอ้โห ได้อยู่กระเป๋าก็ได้อยู่เนี่ยเอากระเป๋ากระโล่มาพอ 2K ไม่ต้องผมมีเยอะแล้วนี่ไง พูดถึงตัวมันออกเลยทุกคนเป็นไง โอ้โห 2K ล้วน โอ้โห 10K โอ้รอบนี้มันมาได้อยู่ครับได้กระเป๋ากับตัว 30K มานะทุกคน ขอเก็บพวกผมขอเอาไว้แต่พวก 40K นะครับทุกคน อีก550กล่องครับทุกคน let's go มันต้องออกบ้างแน่ ไปต่อ โอ้ ไปต่อครับทุกคน ตัวละครไม่ออกเลย ผ่านมาจะ500กล่องแล้วทุกคนไปต่อครับ โอ้โห let's go นี่ไง 30K ออกแล้วทุกคน ตัวละคร 2,000 ต้องออกบ้างแน่ โอ้โห ได้อยู่หัว 30K ทุกคน นี่ออกพร้อมมีดเลยทุกคนเป็นไง ถือว่าได้อยู่ทุกคน 2K ไม่ต้องออกเยอะก็ได้ ได้มาเยอะแล้ว ตัวละคร 2,000 จะออกให้โกโจไหมครับแบบนี้ไปต่อ ไปกันต่อ โอ้โหได้อยู่หัว40ได้อยู่อีก400กล่องครับทุกคน มันต้องออกให้เราบ้างแหละนะ ผมว่าโปรนี้ผมเค็มปีว่าจะเปิดเว็บว่าผมได้ดีนะทุกคน มันก็ไม่เค็มนะพวก 40K ก็ออกเยอะอยู่นะทุกคน เนี่ยทุกคนดูดิ เห็นปะ แล้วไปกดใช้ทำไมวะเนี่ย โอ้โคตรรั่ว ไปต่อ กูติด K3 ก็บอก ถ้าออกอย่างเงี้ยได้อยู่ทุกคน เดี๋ยวถึง300กล่องผมขออนุญาตเอาเกมเข้าใหม่นะครับทุกคนเพื่อเป็นการรีนะ
ก็เพราะว่าอาการรักทำให้ผมดูแปลกตกหลุมรักโดยไม่มีมูลเหตุเธอคือความไม่สมบูรณ์ที่มันสมบูรณ์แบบ
โอ้โห
สาวถักเปียมากับหนุ่มมุลเลตพาเธอเดินหน้าโดยไม่ต้องคิดถามก็เพราะเธอมันเกินต้าน
ขออนุญาตเลยทุกคน
วิหารเธอเป็นคนล่าเริงผมเลยอยู่ข้างเธอทุกๆวันที่ได้เจอผมมักจะอธิษฐานขอให้ในทุกๆวันเธอมีความสุขมาก
แบบนี้ทุกคน มันอาจจะบั๊กก็ได้ใครจะไปรู้จริงไหมทุกคน
งานการก็อย่าลืมหยุดบ้างถ้าจะถามผมว่าผมรักแค่ไหนให้เธอลองมองไปดูทะเลสุดกว้างถึงแม้เรื่องข่าวเฉามันจะมีหลุดบ้าง
อีก 300 กล่องครับทุกคน ของเค
ทุกปัญหาตอนนี้ผมหยุดสร้างและจูบแรกที่กระทบแก้มผมไม่ใช่ว่าแค่หลงที่ทำให้ผมหลุดร่างผมจะเลิกหยุดอ้างและผมจะปรับปรุงตอนนี้ผมโตพอจะแยกบาปกับบุญก็เพราะว่าเป็นเธอทำให้ตัวผมดีขึ้นผมก็เลยแบ่งชีวิตอีกครึ่งเอาไว้ไปใช้กับคุณ
ออกมา 600 กล่องแล้วอ่ะทุกคน ไปครับ 30K ได้อยู่ ได้อยู่
รักหรือไม่รักให้เธอลองดูที่เพลงมันก็เป็นเพราะความรักไม่ได้วัดกันที่เกณฑ์ต่อให้มีคนอีกกี่คนจะมาแย่งแต่ว่าเธอคือคนแรกที่เป็น
แบบนี้
My Mary Jane please.
ได้อยู่หัว40มาอีกแล้วทุกคน ผมอยากได้ตัวของมันนะ กระเป๋ามา ขอตัวได้ไหมเอ่ย ขอตัว มันมาตัวจริงๆแต่มาตัว 10K นะทุกคน นี่ไงปืนมาแล้ว ปืนมันมาแล้วครับทุกคน UB มันมาแล้ว หัวนี่ออกง่ายนะทุกคนแต่แบบ ตัวผมสุ่มไม่ค่อยได้เลยอะ ตัวสุ่มยากมากทุกคน เก็บพวกกระเป๋าเก็บพวกของไว้ดีกว่านะ โอเคเก็บไปก่อนเก็บไปก่อนพวกนี้ ล้างดวงล้างดวงครับทุกคน อีก190กล่องครับไหม โอ้โห มี 30K ได้อยู่มี40ไปต่อทุกคน ได้อยู่40ออกทีละ10กล่องก็ได้ กระเป๋า 10K มาอีกไปต่อครับทุกคน ได้อยู่ไปต่อ ต่อครับทุกคน อะไรมา โอ้โห ตัว 10K หรือว่าโปรนี้มันไม่ใช่ทางของผมอ่ะทุกคน คิดแบบผมนะ โปรนี้มันอาจไม่ใช่ทางผมก็ได้ แต่แบบมันแบบจะเป็นทางของผมไง100กล่องสุดท้ายครับทุกคน let's go ดู 2,000 ไม่ออกเลยทุกคน ออกยากนะ ไปครับ ไปต่อทุกคน โอ้40 กล่องสุดท้ายครับทุกคน โอ้โห โอ้โห10 กล่องสุดท้ายครับทุกคน 1 2 3มันยียังแถมปืน 30K มาให้ ก็ได้ 40K มาประมาณนี้นะครับทุกคน แล้วก็
ก็เพราะว่าอาการรักทำให้ผมดูแปลกตกหลุมรักโดยไม่มีมูลเหตุเธอคือความไม่สมบูรณ์ที่มันสมบูรณ์แบบสาวถักเปียมากับหนุ่ม
40K ออก ถือว่าเรทออกดีนะครับทุกคน 10K ออกดีมากเลย
mullet พาเธอเดินหน้าโดยไม่ต้องคิดถามก็เพราะเธอมันเกินต้านพาเธอเดินในวิหารเธอเป็นคนล่าเริงผมเลยอยู่ข้างเธอทุกๆวันที่ได้เจอผมมักจะอธิษฐานขอให้ในทุกๆวันเธอมีความสุขมาก
ก็ประมาณนี้ละกันนะครับทุกคน
งานการก็อย่าลืมหยุดบ้าง
ทุกคนก็ดูเรทกันเอาเนาะ
ถ้าจะถามผมว่าผมรักแค่ไหนให้เธอลองมองไปดูทะเลสุดกว้างถึงแม้เรื่องข่าวเฉามันจะมีหลุดบ้าง
นี่ ก็เดี๋ยวผมไปตีบวกให้ดูด้วยนะครับทุกคน
ทุกปัญหาตอนนี้ผมหยุดสร้างและจูบแรกที่กระทบแก้มผมไม่ใช่ว่าแค่หล่อที่ทำให้ผมหลุดร่างผมจะเลิกหยุดอ้าง
เดี๋ยวตัดไปตอนตีบวกนะครับผม มาครับทุกคนมาตีบวกปิดท้ายนะครับผม 10 รอบผมว่ายังไงก็ต้องติดแบบทุกคน 1 2 3 รอบแรก โอ้โห รอบ2ครับ อุ้ยติดแล้วทุกคน นี่แน่มันต้องแบบนี้ โอ้ damage 1,600ทุกคน เดี๋ยวตีให้ดูอีกก็ได้ คือแบบ กองแช่งอยากแช่งอะไรอย่างเงี้ย แต่โทษทีเว้ย มีใบกันแตกเว้ย มาเดี๋ยวตีให้ดูอีกรอบก็ได้นะครับ แบบมันอาจจะฟุกติดอะไรอีกอะไรเงี้ย อุ้ยติดเลยทีเดียว เกิน ติดง่ายเกินทุกคน ตีอีกตีอีก ผมอยากรู้จะตีติดง่ายขนาดไหนวะ แล้วมาถึงออกง่ายจัง ไม่ใช่ติดอีกนะเนี่ย ไปครับ อันนี้คือแตก ถ้าเกิดติดแต่ปืนในมือผมจะหายไปทุกคน แตกอีกแล้ว โอ้แตกอีกแล้ว เกินครับเสีย ไปต่อผมไม่ย่อท้อทุกคน โอ้แตกแล้วมีโอกาสอีก3รอบครับทุกคน โอ้ย มันใส่ผมยับเลยอ่ะ โอ้โหแตกอีกแล้ว รอบสุดท้ายทุกคน เรียบร้อยครับแตกครับทุกคน แต่ดีนะผมมีใบการแตกนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับการรีวิว 40C นะครับทุกคน ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคนไว้เจอกันโปรโมชั่นหน้านะครับ จุ๊บๆไปละ